สวัสดีค่ะพี่น้องครับ พี่น้องทั้งช่องยายกบปากปลาแดกพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนะครับพี่น้อง ขาน้ำท่วมนะครับ ทางบ้านหนองผือพี่น้องนะครับ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ เขาเจ้ายกสะดุ้งพี่น้อง แม่ยายกบ คลิปนี้แม่ยายกบมาเบิ่งซื่อๆพี่น้อง บ่ทันได้เอาสะดุ้งมานะครับ บ่ทันได้ลง เบิ่งพี่น้อง ปลา อันนี้ปลาซิว เป็นตาหมกแซ่บแท้ คันเอาหวิงสอนรัดมันสิบ่ได้อยู่ตินี่เหรอ ตัวปลาซิวเนี่ยพุ่นน่ะ เอามือจับเอาก็ได้พี่น้อง หั่นนั่น คันเอาหวิงมากวดรัดมันสิบ่ได้อยู่ติเหรอ นั่นแล้วกวดนั่นพุ่นน่ะมันขึ้นพี่น้อง ปลาซิวมันขึ้น ดูบรรยากาศกันครับพี่น้อง น้ำเริ่มมาหลาย เดี๋ยวแม่กบจะมาหนองนี่แหละพี่น้องมื้อนี้ แต่ตอนนี้มาเบิ่งทำเลไปก่อน ตอนนี้ใส่ด่าง 3 เส้นกับด่าง 4 เส้น ด่าง 4 เส้น 5 มันสิติดอยู่บ่นอ ด่าง 4 เส้น 5 มันสิติดอยู่บ่นอ
เส้น 5
ตอนนี้ตอนเช้ามีสองสะดุ้งเลยพี่น้อง ติดขาว
กันแย่งอะ แล้วปรากฏจะมีติดเห็ด
เนี่ยบ่มาติดแน่ ติดแน่อยู่บ่ ติด แต่ว่าบ่หลังสิมา แต่อันนี้คันได้กินข้าวอยู่ พากันมาเบิ่งสิ
เห็นไป ไปทางหน้าอะ น้ำท่วมหมดแล้ว
เมื่อคืนนี่พากันไปยกอยู่อันหม่องอันบ้านเกิ่งเมื่อคืนนี่ บ่ได้ปลาค่อสองตัว ครับพี่น้อง อันนี้อยู่ทางบ้านหนองผือพี่น้อง อำเภอเขตมีชัยค่ะ บ้านไผ่ น้ำหลาย ปีนี้น้ำหลายพี่น้อง ท่วมเบิดแต่ละไฮ่นาเพิ่นก็ได้ ให้เป็นยกปลานะครับพี่น้อง ปลาขาว เป็นปลาขาว คาสะดุ้งงามพี่น้อง น้ำหลายแฮงพี่น้อง หลายอยู่หม่องยกสะดุ้งพี่น้อง ทางยกสะดุ้งหลาย อันนี้ เบิ่งอันนี้ อันเบิ่งจับปลาด้วยมือเปล่า <laughs> อันนี้จับปลาด้วยมือเปล่าค่ะ ได้หมกเลยตัวนั้น ปลาตัวปลาซิวน่ะมันตัวงามแท้ ได้หมกหนึ่งแหละพี่น้อง จับมือเปล่าได้นั่น นั่น <laughs> โอ้ ตัวงามมันจะหมกแซ่บดีอีหลีเด้อ เอาหวิงเถอะเนาะ เอาหวิงมารัดนี่แม่นี่แม่ ตัวใหญ่อีหลียังวะ ปลาขาวหน่อยตัวปลาซิวแหม <laughs> โอ้ย หากินง่ายโพด
บ่ได้แหลงมา
โอ้ย เกิดมันก็บ่ได้กินแล้ว มันเน่าแล้ว จั่งใดก็เน่าขนาดแบบนี้ มันสิลงทันบ่น้ำน่ะ จับปลาด้วยมือเปล่านะครับพี่น้อง มันกระเด็นขึ้นไปหม่องกัน มันตื้น แล้วก็ไปติด กระโดดขึ้นไปแล้วมันติด ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วนั่น จับปลาซิวพี่น้อง ได้หมกเลย แล้วจับปลามือเปล่าก็ได้เป็นหมกเลยเด้นะพี่น้องครับ บ่เหลือแล้วข้าวเนาะ ปานนี้คือจักมันสิบกยามใดเนาะ น้ำปานนี้ ถึงมื้อสองมื้อมันบกมันไคอยู่แล้ว มันบ่บกมันก็เน่าถิ่มเลยแล้ว ข้าวมันบ่ได้กินแล้ว คุณพี่น้องติดแล้วทางผมนะครับ โอ้ ที่ปลาทางในเนี่ยติดแล้ว เพิ่นได้บาทละตัวสองตัวอยู่เลยพี่น้อง ปลาขาว ปกติมันท่วมเข้าหมู่บ้านบ่ มันท่วมเข้าหมู่บ้านจักเทื่อบ่
บ่
บ่ มันมีแต่ไปเลย มันผ่าน ไหลผ่านไปบ่ ใครอยู่สันทางนี่
ลากไปเอง
พูดน่ะ อ๋อ ใครอยู่ของเฮามันก็เสียหายแต่ข้าวปลามันใครอยู่บ่เข้าบ้านเนาะ โอ้ ทางนั้นติดดีพี่น้อง ทางใต้พู้น ทางใต้ติดปลาขาว ปลาขาวติดดีครับ เริ่มมาแล้ว เอาหวิงมาแล้ว ทางหวิงมาก่อน ทางหลังเฮา นี่ก็ติดอยู่พี่น้อง บัตรละสองอยู่พี่น้อง ผมก็บ่ทันได้เตรียมอุปกรณ์มานะคะ มาเบิ่งก่อน เบิ่งทำเลเบิ่งพื้นที่ก่อน เขาเจ้าว่าทางนี้ก็มีหม่องยก หม่องน้ำมันไหลลวด มาเบิ่งว่าเป็นปลาแบบใดนะคะ ก็เลยมาเบิ่งก่อน ดูบรรยากาศกันนะคะ อันนี้บ้านหนองผือเด้อพี่น้อง เรียกว่าบ้านหนองผือ โอ้ พี่น้องทางใต้พี่น้อง ลงๆๆ อยู่ปลาซิว ปลาซิวเห็นหวิงล่ะ ปลาซิวบ่กินแล้วบาดนี้ ปลาซิวย่านหวิงล่ะ <laughs> โอ้ ติดสุบาท บาทสอง ติดสุบาทพี่น้อง ติดสุบาท โอ้ย ด่าง 4 เซนมันสิติดบ่เนาะ ตัวสมนุนเนาะ ฮะ <laughs> สิบ่ได้ไปซื้อสะดุ้งไหมใช่ป่ะสัน ตอนนี้มาแล้วนะครับ มาแล้ว มาแล้ว สวิงมาแล้วพี่น้อง ตรงลัดเอาโลดมาน่ะ หม่องน้ำไหลน่ะ ตรงลัดเอาโลด คันสอดมาทันมานี่ เห็นบ่ มันแตกขึ้น เห็นบ่นั่น ตรงลัดเอาบัดมันถอยลงบัดนี้ ตรงลัดหม่องมันลัดเอา เอาลัด <laughs> ตรงลัดบัดมันไหลลงแหม ตรงลัดหม่องน้ำไหลลงนั่น <laughs> โอ้ แต่หมกแซ่บเลยปลาซิวแหม มันตัวใหญ่แหม มันเร็วดิ มันเร็ว เบิ่งตัวปลาซิว เอา 2 บาทก็ได้หมกตัวแล้วนี่ ตัวปลาซิวแหม อ่อนซ้อนแท้ นั่นเห็นบ่ มันพอหมกเลยตัวนั้นน่ะ 2 บาทนั่น
ปลาซิว
ตัวปลาซิวอันตัวปลาขาวน้อย บ้านเป้าทางไหนอีกบัดนี้ บ่ เพิ่นได้บ่
เต็มกระสอบเลยนะครับ ผู้ละสองสอบสาม
บ่ เตี้ย คนยกสะดุ้งบ่บัดนี้ สะดุ้งก็ยก เพิ่นได้บ่
ได้ครับ
เพิ่นได้ปลาหยังบัดนี้
ได้ปลาขาวไป
เออ โอ้ ครับ ครับ เอาพี่น้อง คลิปนี้แบบก็พอลงไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องนะคะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เป็นกำลังใจกับพี่น้องเด้อ สิพา เดี๋ยวสิกลับไปเตรียมเอาอุปกรณ์นะครับพี่น้องนะคะ สวัสดีค่ะ